ผู้ประกาศข่าวมากฝีมือ เผยสาเหตุลาออกจากช่อง7 หากใครเป็นแฟนช่อง7คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับผู้ประกาศข่าวคนสวย อย่างแก้มพิญญาพัฒน์ ดานอุตรา เป็นผู้ประกาศข่าวในรายการเจาะประเด็นข่าวค่ำ7 HD และประเด็น7สี ร่วมกับดร.กฤษดานวลมี และบัวบูชาปุณกัน ล่าสุดทางด้านแก้มพิญญาพัฒน์เผยสาเหตุลาออกจากช่อง7หลังทำมา 4 ปี โดยทางแก้มพิญญาพัฒน์ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่าเป็นอีกครั้งในชีวิตที่ตัดสินใจในด้านหน้าที่การงานด้วยเหตุผลเรื่องลูก เสียดายไหมเสียดายมากกว่าจะได้มาเป็นผู้ประกาศข่าวอย่างที่ฝันก็ไม่ง่ายเลย แต่สำหรับเรื่องของลูก เวลาที่เขาเติบโตคือนาทีทองเช่นกัน ดังนั้นจึงทำอำลาหน้าจอช่อง7เพื่อให้เวลากับครอบครัวกับลูกๆอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามที่ผ่านมา ในหน้าจอในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งช่อง 9 ตั้งแต่ปี 54 และช่อง 7 ตั้งแต่ปี 61 ขอบคุณจากใจ ขอบคุณพี่แพ้วสำหรับรูปสวยๆค่ะ